ตอนนี้นะครับ ถือว่าเป็นที่ถกเถียงกันในโซเชียลกันอย่างหลายนะครับ สำหรับบทบาทการแสดงหรือว่าที่ได้รับด้านหน้าเวทีของน้องปาเนาะครับเนาะ ที่เว้านี่นะครับ เพิ่นก็บ่แม่นว่าสิบ่ดีดอก เพิ่นก็ได้รับบทบาทมาแบบนั้นเนาะครับสำหรับสิ่งที่เพิ่นได้เฮ็ดเพื่อให้แฟนคลับ FC ได้สนุกสนานเนาะครับเนาะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ บทบาทการแสดงนี่ก็ต้องได้รับการอนุมัติจากผู้บริหารอย่างแน่นอนครับ คงสิคิดเองก็บ่ได้ดอกครับบ่ว่าสิเป็นการแต่งกายหรือว่าหยังมันก็ต้องมีการคุยกันทุกฝ่ายล่ะครับ อยู่ซื่อๆที่ใส่ชุดแบบนั้นไป มันก็บ่แม่นเนาะครับเนาะ จนมี FC หลายๆคนนะครับที่เพิ่นได้เว้าได้ถกเถียงกันเกี่ยวกับประเด็นนี้เป็นอย่างมากเนาะครับเนาะ บางคนนะครับถึงอุทานออกว่าปาโธ เฮ็ดคักเฮ็ดแน่ปานนี้เนาะครับเนาะการแต่งกายสุดด่างแหเห็นแต่เรือนร่างนะครับที่โชว์ความวาบวิวนะครับเนาะ มันมาถึงยุคนี้แล้วบ่หวังสั่นเนาะแทบสิเป็นโคโยตีก็ว่าได้เนาะครับเนาะนี่คือความคิดเห็นของบางคนเพิ่นก็ว่า มาถึงจุดนี้ได้ไงบ่น่าเชื่อ กาลเวลาทำให้คนเปลี่ยนพฤติกรรม น่ากลัวว่าศิลปินเป็นคนสาธารณะ และก็ต้องเป็นตัวอย่างให้แก่เยาวชน เห็นแล้วอนาจใจนะครับเนาะ มันก็ต้องได้รับการอนุมัติจากผู้บริหารล่ะครับถ้าบ่ซั่นเพิ่นก็คงสิบ่เอามาเต้นปานนั้นเนาะครับ นี่บางคนก็ว่าเบิดคำสิเว้าเนาะครับคนที่มีลูกสาวเนาะครับถ้าสิเต้นแบบนี้ก็จักสิว่าจั่งใดล่ะมันก็ค่อนข้างสิคักจักหน้อยเนาะครับหรือว่ามันเป็นจุดขายนะครับเรียกแขกเข้าไปเบิ่งเพราะช่วงนั้นนะครับก็ถือว่าคนที่เข้าไปเบิ่งก็ลดน้อยลงหรือว่าการจ้างงานเนาะครับนี่คือจุดขายใหม่ครับโลกใหม่ของหมอลำซิ่งบ่ว่าสิเป็นการแต่งกายหรือว่าการเต้นให้มันเย้ายวนนะครับเนาะเว้าง่ายๆก็คือเด้าจังใดให้คนเบิ่งส่วนชุดนั้นนะครับก่อนหน้านั้นผู้บริหารเพิ่นก็ใส่ชุด ว่าจั่งใดล่ะ ชุดว่ายน้ำก็ว่าได้ครับ ขึ้นไปร้องบนเวทีนะครับ เฮาเว้าส่ำนี้ซื่อๆ มันก็สิมีคนมาเว้ามาว่าเฮาเด้ครับ ถ้าเบิ่งเด้อครับ พอเฮาเว้าเรื่องจริงแล้ว มันรับบ่ได้ครับ ไปเบิ่งใน FC เพิ่นเว้ากันเพิ่นเถียงแสดงความคิดเห็นจักเทื่อบ่น้อครับ มีแต่ว่าบ่เบิ่งบ่อยากนั่นอยากนี่ นี่แหละครับ คนเฮามันบ่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เมื่อเสียงสะท้อนเข้าไปนะครับ คิดว่าตัวเจ้าของเฮ็ดถูก มันก็เลยบ่สนหยังแล้ว กูเฮ็ดจั่งใดก็ได้ สิให้คนเข้ามาเบิ่ง ให้มีคนมาจ้าง นี่แหละครับ คือจุดใหม่ที่เพิ่นกำลังเฮ็ด ยิ่งล่าสุดนะครับ ที่คลิปที่เต้นอยู่นะครับ พี่น้องเอ้ย ถือแก้วอิหยังสักอย่างนั่นละ บ่อยากบอกว่าแก้วหยังดอกครับ เต้นแล้วใช้มือนั่นแหมมาจับ อันนี้ตัวเจ้าของนั่นแหมครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เสียนะครับ มันแสดงถึงพฤติกรรมหลายสิ่งหลายอย่างเนาะครับเนาะ มันก็เลยมองบ่ดีเด้ครับ พี่น้องว่ามันแม่นอยู่บ่ที่เอามาเฮ็ดแบบนี้นะครับ เฮ็ดใส่กล้องซะแหมเรา บ่แม่นเฮ็ดไปหยังเด้ บ่แม่นไปลี้ได้เฮ็ดเด้ครับ เต็มๆ เลย ย่างเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็เอามือจั่วจั่วแหม บ่อยากอายแหน่บ่ เฮ็ดแบบนี้นะครับ ขออนุญาตเว้าบ่เอาคลิปมาลงเนาะครับ บ่อยากให้มันเบิ่งแล้วมันบ่ดี ผมก็ยังบ่อยากเบิ่งเลยครับแบบนี้ อย่าสิเฮ็ดดีกว่าครับ แม่นว่าตัวเจ้าของสิดังปานใดก็อย่าสะนี่ดอกครับ คนงามหรือบ่งามนี่ บางอย่างเด้อครับ มันส่อกิริยาตัวเองนะครับ เต้นจั่งซั้นก็เพราะว่านี่มาเอามือมาจับ อันนี้ของเจ้าของนี่แหม ของลับนี่แหม สิให้คนไปเฮ็ดอิหยังครับในตรงนั้น ให้ไปจับจ้องอิหยังอยู่หั่น นั่นล่ะครับ บาดนี้มันก็เลยเป็นกระแสสังคมที่เว้าที่เถียงกันนะเด้อบาดนี้ คิดเบิ่งเอาดีๆ เด้อครับเด้อ คิดว่าตัวเจ้าของเฮ็ดถูกบ่แบบนี้ มันบ่แม่นครับ มันหมดแล้ว ความงามนะครับ แม่นหน้าตาสิดีปานใด เพื่อเฮ็ดแบบนี้บ่ ผู้ใดสิไปยินดีนำครับ ถ้าปานนั้นบ่ ผมว่ามันบ่แม่นหมอลำแล้วนะ มันก็เกินเลยเถิดไปแล้ว ไปเบิ่งคอมเมนต์เด้ออีหล่าเอ๋ย ว่าคนแสดงความคิดเห็นกันแบบใด เนาะครับเนาะ บ่ต้องโชว์กันดอกแนวนี้ ถ้าแสดงบางเทื่อนั่น คือเว้าง่ายๆ กะเด้งใส่ผู้ชายกะเด้งใส่แฮงแหม ติดกันเลยจั่งซี้แหม แล้วต่อเนื่องกันโพดแหม มันงักงักงักโพดแหมครับ มันก็เลยมองโอ้ยอิหยังวะ คือบางเที่ยมันก็เฮ็ด เกินงามจนเลยเถิดไปทั่ว พอคนไปว่าแหน่ก็ว่าเป็นการแสดงบทบาท บทบาทจำเป็นต้องไปเอาชิดกันปานนั้นเลยบ่คือทำท่าเฮ็ดใกล้ๆกันก็ยังพอว่า เบิ่งดูดีนี่อันนี้แฮ่งติดกันแฮ่ง โอ้ยบ่อยากเว้ามัน คือมันเกินแล้วครับที่ผมว่า มันบ่แม่นนะครับ คนมองก็เลยว่าโอ้ย มันเวทนาเด้ครับ มันบ่แม่นว่าเฮ็ดพองามพอดีแหม พี่น้องก็คงสิเห็นนะครับ บ่ต้องเอาออกมา ประจานปานนั้นดอกครับบอกซื่อๆซะ มันเสียเลยล่ะเอ้า มันสิเป็นแบบนี้หรือว่าคนมักก็ว่าโอ้ยเฮ็ดดีถูกใจหลาย เฮ็ดเอาครับ หอบเอาแบบนี้ มันแม่นอยู่บ่ คนมอง หลายคนที่เพิ่นเบิ่งนั่นครับ มันบ่แม่นจั่งซั้นเด้อ ไปเบิ่งผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าแหน่ครับ ผู้ใดมี ลูกหลานแบบนี้ก็ เตือนจักหน่อยเด้อครับ อย่าซะให้มันเลยเถิด มันโอ้ย บ่มีแนวเว้าแนวว่าว่าซื่อๆนะครับเห็นแล้วก็บางเทื่อมันก็รับบ่ได้แหม คือคล้ายๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็สิบ่สั่งบ่สอนเนี่ยบ่ มันเป็นแบบนี้เลยเด้ครับคนเว้าคนคอมเมนต์กันปานนั้นเด้ มีลูกมีหลานก็อย่าซะเฮ็ดแบบนี้ มันคักปานนั้นล่ะครับ พี่น้องไปหาเบิ่งโลดครับอยากเบิ่งผมบ่เอาคลิปมาดอก ของเขาเจ้า บ่อยากเอามาใส่ช่องตัวเจ้าของครับ มันสิเสีย มัน บ่จรรโลงหูจรรโลงตาครับ มันถือว่า บ่งามแล้ว ทางที่ดีก็ อย่าไปเบิ่งฟังซื่อๆก็พอครับว่าคักขนาดนั้นล่ะหรืออยากมัก ไปเบิ่งก็เบิ่งครับ ร้องเพลง ยายแหลมนั่นล่ะครับพี่น้องไปเบิ่งเอาโลดเด้อคักขนาดนั้นผมบอกซ้ำนี่ซื่อๆล่ะครับ ตอนนี้เต็มอยู่ในแพลตฟอร์มอื่นนะครับพี่น้องเบิ่งเอาโลด